สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สิบ กรกฎาคมหกแปดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา ของชาวพุทธนะครับ ก็ ไม่ได้ ถ่าย คลิป ให้พี่น้องๆได้ชมกัน สองสาม วันนะครับ พอดีฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็พื้นที่ก็แฉะไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกสาวเยยลาแดงไปหานะครับลูกสาวแดงเยยลาแดงไปหา รอบนี้ผมผสมมาดำไข่แค่หกฟองเองนะครับกกแล้วนะครับกกไข่ได้ สามสี่วันละ สามสี่วันละนะครับ ไข่เขาก็เริ่มลดลงนะครับเพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วนะครับสี่ปี น่าจะสี่ปีแล้วแม่นี้อายุมากสุดแล้วนะครับ สี่ปี แม่นี้รับช่วงมาต่อจากอาจารย์นาถเต็งหนามนะครับ จังหวัดพิษณุโลก อาจารย์นาถครับท่านรับมาจาก คุณออสอีกทีหนึ่งนะครับปภวินฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไก่ก็มีอายุละนะครับไข่ก็ลดน้อยลงนะครับ ชุดนี้ล่าสุดนี่เหลือสามตัวนะครับ ก็จะมีตัวผู้อยู่ตัวตัวเมียสองนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเก็บ ขอเก็บตัวเมียไว้นะครับขอเก็บตัวเมียไว้ เพราะว่า แม่ไก่เริ่มมีอายุเยอะนะครับ ต้องเก็บไว้ทำสายเป็นบางส่วนนะครับ ไก่หลุดแซมก็มีอยู่สองตัวนะครับ เจ้าเทาทันใจนะครับ เจ้าเทาทันใจนี่ก็เป็นสาย ขาวห้าพลังมังกรดำนะครับ ขาวห้าพลังมังกรดำ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่น้ำโชคนะครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าเทานำโชคบวกเจ้าเทานำโชคบวกลูกสาวขาวห้าพลังเหมือนกันนะครับ สายแม่นะครับ นี่เป็นลูกมะดำนะครับ มะดำ นะครับพ่อเป็นมะดำ สายแม่เป็นหลานขาวห้าพลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไก่ของน้องนะครับที่ ที่จะเอามาทำเป็นไก่งวงไก่ปั้มนะครับ สองโลหนึ่ง สองโลหนึ่งสองโลสองนะครับส่วนตัวนี้สองสามจะไปสองสี่แล้วนะครับโครงสร้างใหญ่ดีนะครับนี่ ถ้าเทียบกับไก่ถ่ายแซมนะครับ โครงสร้างใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้สองกิโลหนึ่ง นะครับ สองกิโลหนึ่ง ตัวนี้เป็นปืนลมเล็ก พ่อนะครับเป็นปืนลมเล็กแม่เป็น <coughs> ปิ่นคีรีสมวกเพชรนะครับคึกมากนะครับ รู้สึกจะมีแข้งหน้าเยอะนะครับเหมือนกัน แข้งหน้าเหมือนไก่เหนือเลยนะครับ มีแข้งหน้ามี <coughs> มีเดิน เดินเตะนะครับตัวนี้ ตอดีมากเลยนะครับไก่อายุแค่เจ็ดเดือนตอสวยมากเลย ส่วนตัวนี้ไก่อายุแปดเดือนกว่าแล้วนะครับเจ้าลูกมาดำนะครับ พ่อเป็นมาดำแม่เป็นลูกสาวแดงเวหานะครับ แดงเวหา แดงเวหาแลมพาร์ดผู้เกิดเสกสรรนะครับตัวนี้แข้งหน้าเยอะนะครับ แข้งหน้าเยอะมาก ยังไม่ได้เอาเอานวมกันนะครับคู่นี้ ตัวนี้ไปสองสองแล้วนะครับ สองสองส่วนตัวนี้ยัง ยังสองหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้อัพคลิปให้ดูสัก สองสามคลิปนะครับเพราะว่า เอ่ออากาศมันแฉะแฉะชื้นแฉะนะครับ ไก่รุ่นๆที่เก็บไว้นะครับ ตัวนี้เป็นลูก ลูกเอ่อเจ้า แม่น้ำโชคนะครับตัวนี้ทำไมตัวโต ใช่ปะ ตัวนี้เป็นลูกแม่ลันจวนนะครับมาดำแม่ลันจวนนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อเยยลา เยยลาตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นไอเสี่ยวฟง เออตัวนี้เป็นพายุนะครับพายุแดงเวหานะครับตัวนี้พายุแดงเวหา นะครับนู่นเยยลาอยู่บนหลังคาอีกตัวนึง <laughs> นะครับ พวกนี้เป็นพายุมาดำนะครับ พายุมาดำสามตัว นะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นพายุแดง เอ สิบหก นะครับ พายุแดง เอ สิบหก เก็บตัวเมียไว้ตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นพายุเสี่ยวฟง เฮ้ยเป็นม้าดำเสี่ยวฟงวันนี้ผมจำผิดจำถูกครับเป็นม้าดำเสี่ยวฟงเหนือบิ๊กกัปนะครับ ตัวนี้เป็นม้าดำแม่น้ำโชคนะครับ ตัวนี้ขาอ่อนนี่ อยู่ๆก็ขาก็อ่อนนะครับนี่ ขาอ่อนไปเลยนะครับม้าดำแม่น้ำโชค ตัวที่เก็บไว้เป็นลูกโทนนะครับขาอ่อน ฉีดยาให้แล้วนะครับ อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับแต่เข่าอ่อนเอ็นอ่อนนะครับ แต่โตมาก็จะหายเหมือนกันนะครับ มีลูกสาวมาดำนะครับผสมเจ้าเทาทันใจ แม่นี้นะครับไข่เยอะมากเลย ยังไม่ยอมกกนี่ดูไข่ครับโอ้โหไข่เยอะ อะไรเยอะขนาดนี้ แปดสิบสอง สิบห้าฟองแล้วนะครับ จะมีเชื้อกี่ฟองไงจะเหลือ จะเหลือไข่ที่ สมบูรณ์อยู่กี่ฟองไม่รู้นะครับ ตัวอื่นเขากกหมดแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มามาดำหลานขาวห้าพลังเขาก็กกแล้วนะครับ ส่วน แม่นี้เป็นเอ่อ ลูกเจ้าสาวลมหลวงปืนลมหานครบวกแม่แดง เอ สิบหกนี่ก็ไข่ละเยอะเลยเหมือนกันนะ ไข่แปดฟองละนะครับ จริงเขาไข่เก้าฟองละนะครับทำแตกไปใบหนึ่งนะครับเหลือเหลือเหลือแปดฟองนะครับ แม่ลันจวนไข่หกฟองละนะครับแม่ลันจวน หกฟองละ แล้วก็มี แดง เอ สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับไข่ สองฟองละนะครับ จะมาดำ จะมาดำตัวนี้ควงแม่แดง เอ สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตกอยู่นะครับ หลานโจฮาน หลานโจฮานกกไข่แปดฟองนะครับ แล้วก็หลานไอ้ นี่เริ่มออก เริ่มออกตัวแล้วนะครับ หลานไก่ทองนะครับ หลานไก่ทองม้าดำอุ้ย นี่นี่เกิดละนะครับ เกิดละ วันนี้วันที่ยี่วันที่สิบพอดีนะครับนี่ผมนับวันผิดแล้วนะ ผมนับวันว่าเขาจะเกิดวันที่สิบห้านะครับ ก็เป็นไข่มีเชื้อนะครับมีเชื้อสิบฟองนะครับ เป็นไข่มีเชื้อสิบฟอง อืม โอ้ยตัวสวยดีนะครับน่ารักเลยครับ ก็ที่เหลืออีกอยู่ประมาณกี่ฟองเนี่ย ห้าฟองนะครับ สี่ฟองนะครับออกละหกตัวนะครับ เดี๋ยวเราเราดูนะครับ ก็มีเชื้อหมดเลยนะครับมีเชื้อหมดละนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราลุ้นอีกที มีครับมีเจาะละนะครับ มีเจาะละสองหนึ่งฟอง เจาะแล้วสองฟอง อุ้ย ก็น่าจะเจาะหมดนะครับน่าจะน่าจะเกิดหมดเลยครับสิบตัว นะครับเกิดละหกนะครับ ไก่ทอง ไก่ทองคฤหาสน์เรือรบนะครับสายพ่อเขา ส่วนสายแม่เป็นถุงเงิน ถุงเงินฟ้าสถานนะครับถุงเงินก็เป็นลูกของเจ้า ปืนลมนะครับ แม่ ปืนลมมหานครนะครับ เลี้ยงลูกจาก ห้าตัวเหลือแค่สองนะครับ ส่วน ลูกสาวโจฮาน ลูกสาวโจฮานเลี้ยงลูก มันเจ็ดตัวนะครับไม่รู้จะเหลือกี่ตัวเนี่ยที่เห็นนี่มีหกตัวละ นะครับมีหกตัว มีหกตัว ตัวไอ้ไข่นี่ อ๋อแม่น้ำโชคเริ่มไข่ละนะครับแม่น้ำโชคไข่ละ นะครับ ไม่รู้ผสมติดหรือเปล่านะครับผมไม่ได้จับผสมนะแม่น้ำโชครอบนี้ นะครับ แม่เด็กวัง แม่เด็กวังก็แดงเวหาเยียพยักเสือดำหงแดงซุปเปอร์เอเลี้ยงลูกเอ่อหกตัวได้ห้าตัวนะครับผสมมาดำ แม่แดงสี่สองเท่าฟัด นะครับ จากห้าตัวเหลือสามนะครับ โดนน้ำฝนโดนอะไรนะครับ เหลือสามตัวนะครับ ชุดเด็กพวกนี้เป็นลูกแม่ลันจวน นะครับเป็นลูกแม่ลันจวน น่าจะเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับสี่ตัว นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้ลูกสาวมาดำนะครับสี่ตัวเดี๋ยวแบ่งให้นะครับ มีอยู่สี่ตัวผสมกับแม่ลันจวนนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับสี่ตัว ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ขาอ่อน เนี่ยแม่ลันจวนนะครับแม่ลันจวนเป็น ปืนลมหยกคีรีพระจันทร์เสี้ยวมาเหล็ก มาเหล็กปืนกลนะครับ ชุดลูกชุดแรกของเขา ลูกชุดแรกของเขาคือตัว ตัวตัวผู้นะครับเหลืออยู่ตัวเดียว ครับตัวนู้นตัวนู้น เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูก แม่ลันจวนนะครับตัวผู้ตัวหนึ่ง ใช่ป่ะ มันมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับลูกแม่ลันจวน ตัวผู้ปีกถลอกตัวนั้นนะครับ ไม่ได้แบ่งให้เพราะว่าปีกมันถลอก หัวปีกถลอกตอนนี้หายแล้วนะครับ ไปไปหลบอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันเป็นพายุนะครับตัวนี้เป็นพายุแดงเวหา ตัวนี้เป็นมาดำเสียวฟง เอ้ตัวผู้ หายไปตัวนึงนะครับอยู่แถวนี้แหละนะครับ หลบๆอยู่แถวนี้แหละนะครับ อ๋อที่นี่นี่ครับเนี่ย หัวปีกนะครับนี่มีรอยถลอกที่หัวปีกนะครับ มาดำแม่ลันจวนชุดพี่นะครับชุดพี่ของพวกนี้นะครับนี่ น่าจะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวเมียสาม ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับตัวเมียสาม ไม่แน่อาจจะมีตัวผู้สี่ด้วยนะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้ นะครับ ตัวผู้สองตัวเมียสองนะครับดูละนะครับเดี๋ยวรอโตนะครับค่อยแบ่งให้นะครับ ชุดที่อยู่ด้านหน้านะครับชุดที่อยู่ด้านหน้านี่ก็ ไข่ไข่สองฟองแล้วนะครับผมเอาเจ้าเทาทันใจมาอยู่ด้วยนะครับเจ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยมาผสมกับชั้นหลานแดงคิวบานะครับ ชั้นหลานแดงคิวบากับลูกสาวมาดำที่ เอ่อเทามิบินนะครับเทานิวเยียนะครับตัวนี้ขาเป๋นะครับไข่สองฟองแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับไข่ น่าจะเป็นตัวนี้ไข่นะครับหน้าแดง นะครับ ชุดข้างหน้านี้ก็จะมี มีเอ่อ ชุดที่จะเตรียมส่งก็เป็นมาดำมาเหล็กเพชรริมโขงนะครับสองตัว แล้วก็ ชุดเอ่อที่เหลืออยู่คู่หนึ่งเป็น เอ่อมาดำบวกแม่มา มานครนะครับมาดำบวกแม่มานคร เหลือตัวผู้ตัวตัวเมียตัวนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียตัวสีนี้นี่นี่ตัวเมีย มาดำบวกแม่มานครนะครับ ชุดนี้เป็น <coughs> มาดำเยยลา นะครับมาดำเยยลา น่าจะได้ตัวผู้อยู่ <laughs> เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวผู้หนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับชุดนี้ มาดำเยยลานะครับ แล้วก็จะมีชุดเล็กอยู่สี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้เป็นมาดำ มาดำเอ่อลูกสาวโจฮาสองตัวแล้วก็มาดำเยีย มาดำเยีย เอ๊ะมาดำ มาดำแดง เอ็น สิบหก เยียพยักนะครับสองตัว นะครับ สี่ตัวนี้นะครับเป็นมาดำโจฮานสองตัว แล้วก็มาดำ เอ็น สิบหก นะครับ สองตัวนะครับ ชุดนี้เป็นมาดำ มานครนะครับ ชุดข้างหน้านะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอโตค่อยแบ่งนะครับรอโตค่อยแบ่ง ครับสำหรับเช้าวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ